เปิดโพสต์โดนัทบอกทำตัวไม่ถูกหลังกลับมาเจอกับบีมกวีอีกครั้ง นับตั้งแต่ห่างกันไป ถือว่าเป็นรายการร้องข้ามกำแพง เทปที่ทำให้แฟนๆ ยุค 90 รู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปเป็นวัยรุ่นกันอีกครั้ง เมื่อโดนัทมนัสนันมาเซอร์ไพรส์บีมกวีในรายการร้องข้ามกำแพง ได้เห็นตำนาน reunion นางเอก MV ซ่าสั่นๆของ D2B ได้ร้องกรี๊ดกันอีกรอบ แถมพอมาฟังความในใจของทั้งคู่ ก็ยิ่งอึ้งและยิ่งปริ่มเข้าไปอีก โดนัทกล่าวว่า วันแรกที่เจอการถ่าย MV เขาก็ยังทำอะไรไม่เป็น เต้นก็ไม่ได้ ช่างภาพก็ต้องช่วยเขย่ากล้อง ส่วนเราเริ่มทำงานแล้ว เราก็คิดว่า3คนนี้คือใคร พอวันรุ่งขึ้นเขาก็ดังมาก เขาประสบความสำเร็จมาก ก็คิดถึงเขาตลอดเวลา มันเหมือนเราเห็นเพื่อนคนหนึ่งค่อยๆโตค่อยๆเปลี่ยนไป รู้จักกันตั้งแต่ยังเรียนไม่จบจนรับปริญญา แต่งงาน มีลูก จนปัจจุบันเป็นคุณพ่อลูกสองแล้ว มันรู้สึกดีมาก และบีมกวีกล่าวว่าขอบคุณมากที่มารู้สึกดีใจมากๆเลย เราเคยใช้เวลาช่วงหนึ่งด้วยกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ห่างกันไป ตอนที่แยกกันไปก็รู้สึกว่าเขาจะโกรธเรามากหรือเปล่า มันเหมือนครั้งนี้ที่เขามาเหมือนเป็นการยกโทษจริงๆ มันเหมือนเพลงวันนี้ที่เราเลือกมา ซึ่งเป็นเพลงชื่อว่าพรุ่งนี้ไม่สาย ซึ่งหลังจากนั้นโซเชียลก็ระเบิดเมื่อชาวเน็ตมาย้อนความทรงจำกันละหวั่นว่าวันนั้นฉันพลาดอะไรไป เพราะแทบจะทุกคนเข้าใจมาโดยตลอดว่าโดนัทเคยคุยกับแดน แต่ที่จริงแล้วดันเป็นบีมซะงั้น เรียกได้ว่าแกล้งกันมายาวนานหลายสิบปีกว่าจะเฉลยความจริง และล่าสุดโดนัทก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยกล่าวว่าดีใจที่ได้เจอบอยแบนด์ตำนานเด็ก 90 ที่โตมาด้วยกัน และก็ยังไม่ได้ดูเพราะว่าเขินมากทำตัวไม่ถูก จัดคอนเสิร์ตแล้วชวนด้วยนะรอบนี้ และกล่าวทิ้งท้ายว่าขอบคุณพี่บีมอีกที ถ้าไม่ใช่พี่บีมก็ไม่ไป ยังเขินอยู่เลย เพราะรู้จักกันตั้งแต่ 18